นะครับกระแสเขามาค่อนข้างดีทีเดียวนะฮะยอดจองที่คุณแดงก็ถือว่านะไหลลื่นพอสมควรหนุมานมหาปราบไพรีของหลวงปู่บุญมาโชติธัมโมตั้งแต่ดูวัตถุมงคลนะของหลวงปู่บุญมามาเนี่ยเราจะเห็นทิศทาง นะทิศทางความเคลื่อนไหวตั้งแต่หลวงพ่อพัดแล้วนะครับทิศทางความเคลื่อนไหวเนี่ย นะจริงๆนี่ผมอยาก จะพูดแต่นี้เวลามันเลยมาแล้วนะครับก็คือว่านะเมื่อก่อนเนี่ยเราจะนิยมเหรียญกันใช่ไหมเราจะเห็นว่าหลวงพ่อพัดเนี่ยสมัยเมื่อก่อนเนี่ยที่เขาแข่งกันออกมาเนี่ยถ้าเป็นรูปแบบอื่นนะครับนะคนจะไม่ตอบรับเลยนอกจากรูปหน้าของหลวงพ่อพัดเท่านั้น นะคนจะเอาแต่พอตอนหลังๆมาเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงว่างานหลวงพ่อพัดเริ่มมีรูปแบบอย่างอื่นแล้วคนสนใจแล้ว พอมาดูเนี่ยมาดูของหลวงปู่บุญมาหลวงปู่บุญมามีเหรียญออกมาหลายรุ่นเหมือนกัน แต่ตอนนี้เนี่ยล่าสุดเนี่ยออกมาเป็นหนุมานมหาปราบปรากฏว่าคนสนใจจองเยอะเหมือนกันนะรุ่นนี้ก็ถึงบอกว่าทิศทางของการสะสมเริ่มขยับสับเปลี่ยนไปที่ จะบอกว่าหนุมานเนี่ยเราเข้าอยู่ในจัดอยู่ในหมวดหมู่ของเครื่องรางของขลังนะครับนั้นเนี่ยคนเราก็เริ่มหันเข้าหาเครื่องรางกันบ้างแล้ว อย่างเครื่องรางหนุมานมหาปราบไพรีนะยอดเขามาดีนะครับแต่ดูจำนวนการสร้างแล้วเนี่ย ผมถือว่าจำนวนการสร้างเขาน้อยฮะ จำนวนการสร้างน้อยราคานะราคาก็เลยจะสูงหน่อยแต่ว่าจำนวนการสร้างน้อยคนเนี่ยเดี๋ยวนี้นะครับ คนสู้ราคานะฮะคนในปัจจุบันเนี่ยราคาสูงไม่ว่าฮะแต่ของให้มีจำนวนจำกัดนะฮะ ให้มีโอกาสที่เขาจะนะจะไปต่อหรือเล่นต่อได้อย่างจำนวนเนี่ยถ้ามาดูนะครับทองคำเนี่ยเขาสร้าง9องค์ นะองค์ละ 80,000 กว่าบาทเนี่ยนะครับจองเนี่ยนะฮะเนื้อเงินสร้าง9องค์ นะเนื้อเงินทองก้นทองคำนำฤกษ์สร้าง19องค์เนี่ยน้อยมากนะครับน้อยมากนะเนื้อเงินก้นเดือยนำฤกษ์9องค์ฮะ นะเนื้อเงินฝังตะกรุดทองคำ99องค์เนื้อนวะนะเนื้อนวะเนี่ย99องค์ ถ้าเห็นจำนวนแบบนี้เนี่ยถือว่าจำนวนที่ไม่มาก นะไม่มากนะครับนะมาดูเนื้อสังควานอนใน199องค์ เนื้อแบ็คโรเดียมนี่ตอนหลังนี่นิยมมากนะฮะเนื้อนี้แบ็คโรเดียมเนี่ย นะแบ็คโรเดียมนี่เขาสร้าง299องค์เนื้อทองแดงเถื่อนสร้าง499องค์เนื้อที่เขาสร้างเยอะสุดเนี่ยก็จะเป็นเนื้อ มหาชนวนฮะรวมมวลสาร108รุ่น ถามว่าจำนวนเขาสร้าง นะสร้างเยอะ นะสร้างเยอะหน่อยแต่ก็ไม่เยอะมากจำนวนมหาชนวนเนี่ยถ้าเป็นรุ่นอื่นๆผมว่าน่าจะขึ้นน่าสร้างถึงหลักหมื่นนะฮะ นะแต่ว่านี่เขาสร้างแค่ 5,000 กว่า นะเนื้อนี้เนี่ย ราคาก็ไม่สูงมากแล้วก็ได้รับความสนใจเนื้อนี้มีคนจองเยอะนะครับราคาจองเขา259 บาทนะครับอันนี้เป็นมาหนุมานมหาปราบไพรีของหลวง ปู่บุญมาสายเหนียวปาจีนนะครับหลวงปู่บุญมารุ่นนี้น่าจะขยับนะน่าจะขยับได้ดีนะครับแล้วก็คณะผู้จัดสร้างเขาก็เตรียมนะนำปัจจัยรายได้เนี่ยนะไปซื้อนะซื้อรถถวายนะเป็นพาหนะ ในการรับกิจนิมนต์นะครับของหลวงปู่บุญมานะ